คุณช็อกโกแลตแนะนำตัวเลยฮะ
ชื่อช็อกโกแลตค่ะ เป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะ
เป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วเวลาเป็นบาร์เทนเดอร์แต่งหญิงไหมไม่เหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวหอมเก็บ
นะฮะอ่ะ
หรือบิ๊กอะ
คุณบิ๊กแนะนำตัว
สวัสดีครับบิ๊กครับเป็นอ่าพยาบาลคลินิกศัลยกรรมครับ
อ๋อ
ใครมาก่อนมาหลัง
อืม
อ่าช็อกโกแลตมาก่อนครับผม
ช็อกโกแลตมาก่อน คุณเป็นชายแท้คุณเป็นชายแท้ไหม
สิบแปดปี อ่าไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนชายแท้มาก
แล้วไปเจอคุณช็อกโกแลตที่ไหนฮะเริ่มต้น
เจอกันตอนทำงานครับผมตอนตอนนั้นผมทำงานเป็นแดนเซอร์อยู่ใน theater คาบาเร่แห่งหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม แต่ตอนนั้น
แล้วคุณช็อกโกแลตไปโชว์หรือว่าอะไร
อ่าทำงานอยู่ที่ที่นั่นด้วยกันครับ
คุณช็อกโกแลตทำงานเป็นอะไรตอนนั้น
เป็นแดนเซอร์เหมือนกันค่ะ
ก็คือเป็นต่างคนต่างเป็นแดนเซอร์
ใช่ครับ
จีบใครฮะ
มั่วงงไหม
อ่ามันเป็นเหมือนหมาหยอกไก่อะครับ เล่นกันไปเล่นกันมาแล้วก็สรุปก็มาคบกัน
ใครหยอกใครก่อน
ผมไปหยอกเขาก่อนครับ
เฮ้ยเราว่าช็อกโกแลตดู
เขาน่าแกล้ง
แรงๆอ่ะแล้วแบบ
ดี
ถามได้ไหมคะ
ชีวิตประจำวันช็อกโกแลตแต่งหญิงไหม
คือในชีวิตประจำวันแต่งผู้ชาย
อ๋อ
จริงๆเป็นเก้งไหม หรือว่า
ก็
เหมือนทอม
เหมือนทอม
เวลาไปถวายสังฆทานพระใช้ผ้ารับนะ
วิธีวัดเหรอ วิธีวัดว่าใครเหมือนทอมเหมือนอะไรเงี้ย คือไปวัดเอา แล้วคบกันนานขนาดไหนฮะสองคนนี้
สิบแปด ปีครับผม
เฮ้ย คบกัน สิบแปด ปี
ใช่ครับ
เฮ้ย
นานมากนะครับ
ป๊าป๊าเป็น
ก็คือป๊าป๊าเป็นคนที่น่ารัก เขามีนิสัยทั้งเป็นเด็กและเป็นผู้ใหญ่ในเวลาเดียวกัน เขาสามารถให้ความรักเราได้ เขาสามารถให้คำแนะนำเราได้
อ่า
ก็คือมีอะไรเราก็จะคุยกันมากกว่าค่ะ
แล้วเขาหล่อเคยมีใครมายุ่งกับเขาไหม
มีค่ะ
เล่นด้วยไหม
แล้วทำไงอ่ะ
ก็คือคนเรานะคะ ถ้ารักกันแล้ว เราไม่จำเป็นต้องตามหึงหวงค่ะ
อ๋อ
เพราะยังไงถ้าเขารักเราจริงเขาก็อยู่กับเรา ต่อให้เราตามหึงหวงเขายังไง ถ้าเขาไม่รักเราเขาก็ไม่อยู่กับเราหรอกค่ะ
โอ้ย
ใจกว้าง
ใจกว้าง แล้วบิ๊กนี่มายังไง
อยากถามมากเลยค่ะแล้ว
อ่าบิ๊กอะครับไปเจอกันที่ร้านเหล้าครับ
อย่างตอนที่คุณบิ๊กเข้ามานี่คุณช็อกโกแลตยังไงอะคะ
เออเออ
ก็เหมือนที่บอกอะค่ะ คือถ้าเขาจะไปเขาก็ไป แต่ถ้าเขาจะอยู่กับเราเขาก็อยู่กับเรา เราก็คือเราจะคุยกันทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะมีใครมาจีบ มีใครขอเบอร์ มีใครมาคุยอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันตลอด
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วอย่างเงี้ยบิ๊กบิ๊กเข้ามายังไง
บิ๊กกับป๊าไปเจอกันที่งานวันเกิดเพื่อนป๊าครับ แต่ว่าไปคนละโต๊ะ และทีเนี้ยบิ๊กก็เห็นป๊าอ่าตอนต่างคนต่างส่งยิ้มให้กันครับ
เออ
อ่าแล้วก็อ่าก็เลยเดินเข้าไปหากัน แล้วทีนี้บิ๊กก็ไปคุยกับป๊าบิ๊กก็หันไปเอ๊ะทำไมพี่คนนี้เขายิ้มให้บิ๊กว่ามิตรภาพเนาะ
อ๋อ
บิ๊กไม่รู้ว่าเขาคือพี่ช็อกโกแลตที่ไปด้วยในคืนนั้น
คือไปด้วยกัน
ใช่
อ๋อ
ไปด้วยกันก็ส่งยิ้มกันอย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ ช็อกโกแลตรู้ไหม
ก็
รู้ก็ไม่ว่าอะไร
มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเวลาคนเราไปเที่ยวใช่ไหมคะถ้ามีคนมายิ้มให้เราเราก็ต้องยิ้มตอบ
เออ
เราจะไปหน้ามืดใส่เขาก็ไม่ได้
หมายถึงว่าคุณบิ๊กยิ้มให้กับป้าป๊า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิ้มให้กับคุณช็อกโกแลต
ก็คือก็หันมาทางเราก็ยิ้มเราก็ยิ้มให้เขา
เออ
แล้วยังไงต่อฮะแล้วไปสานสัมพันธ์กันยังไงคุณบิ๊ก
แล้วก็ด้วยความที่อ่อยอ่อยเขา
เราอ่อยเขา
ใช่
ป้าหล่อนะ
แล้วอยากได้ลายเขาแล้วตาดันไปเห็นตุ๊กตาที่ห้อยกับพวงกุญแจเขาไว้
เป็นยังไง
ก็เลยหลอกเขาว่าขอตุ๊กตาทีนี้ก็บอกว่าถ้าอยากได้คืนก็ทักไลน์มาก็เลยก็เลย add ไลน์กันไว้ครับ
อ๋อระหว่างนั้นที่เขากำลังขอไลน์กันอยู่หยอกเย้าตุ๊กตากันอยู่คุณช็อกโกแลตอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่าง
ก็อยู่ค่ะ
ว่าอะไรสักคำไหมไม่
ไม่ค่ะ
เดินไปแบบบิด
ไม่คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงตัวว่าเราเป็นเจ้าของเพราะการที่เราแสดงตัวว่าเราเป็นเจ้าของเขานะมันจะทำให้เขาอึดอัดแล้วคือในการเที่ยวหรือการไปงานวันเกิดเพื่อนเนี้ยมันก็จะไม่สนุก
เรื่องราวที่ร้านจบลงกลับไปถึงบ้านคุยอะไรกันฮะสองคนนี้
เขาเห็นทุกเหตุการณ์ครับผมก็เลยบอกเขาว่าขออนุญาตคุยไลน์กับน้องเขานะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาที่เธอซื้อให้อ่ะเอาคืนกลับมาก่อนตุ๊กตาตัวที่เขาขอไปเป็นตุ๊กตาที่ไปเดินซื้อด้วยกันนะครับไว้สำหรับห้อยพวงกุญแจรถ
อ๋อ
มีการบอกกันอยู่ตลอดนะครับว่าคุยอะไรกันถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจบอกความจริงกับบิ๊กครับว่า
ว่ามีแฟนแล้ว
ผมมีแฟนอยู่แล้ว
คุณเมื่อคุณรู้ความจริงวันนั้นว่าคนที่ยิ้มให้วันนั้นก็คือแฟนเขาคุณช็อกโกแลตคุณทำไง
คุณบิ๊กคุณบิ๊ก
ตอนแรกก็อึ้งครับพี่ไม่ขึ้นเคสผ่าตัดเลยอ่าแล้วก็อ่าไม่
ปกติต้องต้องยังไงไปให้กำลังใจลูกค้า
ใช่ต้องไปนั่งจับมือลูกค้า
ทำใจดีๆไว้นะคุณลูกค้า
แต่ตอนนี้คุณลูกค้าจะผ่าตัด
ลูกค้าไม่เจ็บนะ
คุณลูกค้า
เออ
อย่าคิดไม่เป็นไรหาใหม่อะไรเงี้ยลูกค้าต้องให้กำลังใจบิ๊ก
ผ่านไปสองวันไม่รับสายไม่ตอบไลน์เขาเลยแล้วก็มีเบอร์โทรมาเบอร์แปลกเป็นปรากฏว่าเป็นพี่พี่ช็อกโกแลตโทรมา
โทรมาว่าไง
ก็โทรไปชวนไปเที่ยวลพบุรีครับโทรชวนไปทำบุญลพบุรีอ่าเสร็จแล้วพี่ก็ตอนแรกอะเนาะคิดดูในละครเยอะเอาเขาจะหลอกไปทำอะไรหรือเปล่าวะ
แบบเมียหลวงอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ไปไม่ไปพี่ไม่ไปไม่ไปไม่ไปพี่ไม่ไปครับไม่ไปเขาก็เลยบอกไปเถอะไปด้วยกันป้ามันไม่มีความสุขอ่าป้าไม่ยิ้มเลยก็เลยไม่ไปครับไม่ไปแล้วอ่าเขากลับจากลพบุรีมาป้าโทรมาบอกว่าจะมาหาที่คอนโดก็เลยว่าอ่าไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวจะลงไปเองอพอลงไปเสร็จแล้วก็ยืนคุยกับป้าได้สักพักหนึ่งข้างหลังรู้สึกว่ามีคนเดินมาหันไปดูเป็นพี่ช็อกโกแลตถือขนมโรตีสายไหมมาให้
โอ้ย คุณช็อกโกแลต
คุณใจกว้างมากนะ
ใจกว้างมากคุณป๊าป๊าคุณเจอคนดีเหลือเกิน
เศร้าไหมครับ
พี่พี่ป๊าป๊า
คุณยังเศร้าอยู่ไหมกับกับแบบเรื่องหรือว่าคุณผ่าน
เรื่องนี้เรื่องนี้คือบอกตามตรงว่าไม่เคยเศร้าเพราะว่าเราตัดสินใจแล้ว
ครับ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่แล้วพี่คุณบิ๊กรักคุณช็อกโกแลตด้วยไหมคะ
รักครับเพราะว่าเวลาบิ๊กมีอะไรทะเลาะกับป๊าจะปรึกษากับพี่ตลอดเลยบิ๊กกับพี่ช็อกโกแลตจะไม่เคยทะเลาะกันเลย
ที่ปรึกษา Club Friday
ใช่
คุณป๊าป๊าโชคดีมากๆ
อีกหนึ่งอย่างที่ผมสงสัย
อะไรเอาซีเรียสนะมึงอย่าเล่นนะ
ทะเบียนสมรสคืออะไรครับ
คืออะไร
ทะเบียนสมรสนี้เป็นการจดทะเบียนตัวอย่างครับผมเพื่อผลักดันพรบชีวิตคู่ของกลุ่ม แอล จี บี ที กับองค์กร Just Be Yourself ครับผม
แต่ว่ามัน
ยอด
โอ้โหนี่ดูลูกก่อน
แต่งงานสองคนจดทะเบียนสองคนพร้อมกันได้เหรอ
อันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นจริงใน
อ๋อเราก็เลย
เกิดเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วโทรบอกผมเลยนะ
ได้
โอเคครับ
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นแบบชายจริงหญิงแท้มันจะไม่ได้ถูกไหมกฎหมายมันจะอีกใบนึงมันจะเป็นสมรสซ้อนทันทีเอาล่ะสมมุติถ้าวันหนึ่งป๊าป๊าบอกว่าไปเจออีกแล้วที่ร้านอาหาร
อยากควบสี่
มาสบตาป๊ายอมไหม
ถ้ามีคนที่สี่มันคงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่า
เต็มแล้ว
มันน่าจะพอแค่นี้แล้ว
อาบิ๊กก็ยอมไหม
เพราะคนไม่ยอม
สำหรับบิ๊กบิ๊กว่าเราคุยกันแล้วอ่าเกี่ยวกับบ้านของเราเพราะตอนนี้เราอยู่บ้านด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันสามคน
ว่าโอเคแล้ว
ใช่โอเคแล้วครับ
อยู่ด้วยกันทั้งสามคนเลยครับ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ไปไหนมาไหนกินข้าวทำอะไรอย่างนั้นเราจะช่วยกันทำอยู่ตลอด
ทุกกิจกรรม
จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกหรือว่าไปวันหยุดไปเที่ยวพักผ่อนเราก็ต้องรอหยุดให้มันตรงกันแล้วเราค่อยไป
อ๋อคือพวกเขาลงตัวกันไงคุณหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเป็นฉันฉันไม่ยอมหรืออะไรเงี้ยคือนั่นไม่ใช่คู่เรานี่เขาจูนเคมีมาจนเจอกัน
ผมเคยถามนะเคยถามเขาทั้งคู่ว่ารู้สึกน้อยใจหรือน้อยกันบ้างไหมเวลาผมไปดูหนังกับบิ๊กหรือว่าไปเดินตลาดกับช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเขาทั้งคู่ก็ตอบว่าไม่เลยขอเพียงแค่ไปกับคนที่เรารักก็คือแค่สองคนเนี้ยเขาก็โอเคครับ
เช
เหมือนเหมือนต่างคนต่างฝากดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมคือจะได้แบบผัดเวรกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไงคะมีอะไรเราต้องคุยกันมีอะไรเราต้องช่วยเหลือกันตลอด
แล้วมีไหมบิ๊กไปเที่ยวกับช็อกโกแลตสองคน
โดยไม่มีป๊าป๊า
มีครับ
ก็มันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะ
เหมือนเพื่อนกันน่ะ
ใช่เขามีความรักในแววตาซึ่งกันและกันนะ
ใช่ครับผมมองออกเลย
ความรักของพวกเขามีอยู่จริง
ใช่คุณเข้ามากี่ปีแล้วฮะ
ปีกับสามเดือนครับ
โอ้เพิ่งปีสามเดือน
เพิ่งใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ
เอาล่ะถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกสื่อสารกันบ้างฮะจะบอกกันยังไงดีวะพี่
ให้ป๋าบอกคนเดียวพอเธอมีอะไรอยากจะบอกกับคุณช็อกโกแลตบ้าง
สิ่งที่ผ่านมานะครับถึง อาจจะทำไม่ดีบ้าง มีอารมณ์ร้อนบ้างขึ้นเสียงบ้าง แต่ทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยกันมันเป็นเพียงอุปสรรคที่ผ่านมาถึงวันนี้เราเรียกว่าเป็นความสุขแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตามครับ ผมก็จะยังจับมือสองคนนี้เดินไปด้วยพร้อมๆกันครับผม
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ
เอาล่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ร่วมรายการเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ